สวัสดีค่ะโค้ชวีนาค่ะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ถูกใจของหลายๆคนนะคะ คลิปนี้ก็ทำคลิปพิเศษสำหรับสาว plus size ค่ะ ตั้งชื่อนิดนึงเนาะ plus size ใส่ยังไงให้ดูผอมนะคะ โค้ชเชื่อว่าหลายๆคนพอเริ่มน้ำหนักขึ้นเนาะน้ำหนักขึ้นหรือใครที่ที่รู้สึกว่าเป็นสาว plus size อยู่แล้วเนี่ยค่อนค่อนข้างจะลำบากใจเวลาที่เราไปซื้อเสื้อผ้านะเพราะว่าส่วนใหญ่เสื้อผ้าเขาทำไซส์เดี๋ยวนี้เสื้อผ้ายิ่งทำไซส์เล็กเนาะอย่างแบรนด์ทั่วๆไปตอนโค้ชสอนช้อปปิ้งเนี่ย X X X S ไม่น่าเชื่อไม่มีไส้นะคะ สาวไม่มีไส้นะตัวเล็กมากทีเดียวนะคะแล้วก็ส่วนมากรู้สึกโค้ชตัวเล็กกันอย่างนี้นะคะ งั้นในไซส์ที่ใหญ่สุดของ เอ็กซ์ แอล ก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนาะส่วนมากจะ เอ็กซ์ แอล ส่วนใหญ่ถ้าแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นี่จะค่อนข้างจะหาน้อยเนาะ ทีนี้เวลาที่เรา เราอ้วนหรือเรามีปัญหาเรื่องของน้ำหนักหรือเราเป็นสาว plus size เนี่ยค่ะ โค้ช เอ่ออยากจะพูดถึงสามประเด็นด้วยกันนะคะอย่างแรกเลยที่สำคัญคือ จิตใจข้างในของคนที่เป็นสาว plus size เนาะเขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอย่ามาพูดคำนี้กับฉันฉันรู้สึกฉันไม่อยากได้ยินมันอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกติดใจกับอะไรเงี้ยคือคือเรารู้สึกมันเป็น negative กับเรื่องนี้นะคะ อันที่สองสภาพจริงมันทำให้เราซื้อเสื้อผ้ายากนะคะเราต้องบอกว่าเราอยู่ในประเทศที่คนตัวเล็กเยอะนะคะฉะนั้นสาว plus size ก็อาจจะรู้สึกลำบากนิดนึงเวลาเราจะหาเสื้อผ้าเนาะนะคะ อีกอันนึงเวลาเราแต่งตัวจริงๆลุคเราอะค่ะสำหรับคนที่เป็น plus size ก็จะรู้สึกว่าเขากังวลในแง่ของ ของการแต่งตัวเนาะ อันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้กำลังใจสาวๆ plus size ทุกคนแล้วก็จะบอกว่าทุกคนจะผอมได้ถ้าเกิดเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ หลายคนบอกว่า บอกคุณบอกว่าโค้ชอยากเรียนกับโค้ชวีนามากเลยนะคะแต่รอให้ผอมก่อนโค้ชบอกเลยทันทีโดยไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะไม่มีวันนั้นค่ะ โค้ชสอนคนมาเยอะนะแล้วลูกศิษย์โค้ชหลายคนที่สำเร็จจากวิธีนี้นะคะจากการที่บางทีเรา diet อยู่ดีก็ diet ขึ้นมาอยู่ดีก็ออกกำลังกายนู่นนี่นั่นมันทรมานค่ะแล้วมันใช้เวลานานกว่าที่เราจะเห็นตัวเองว่าเราผอมลงฉะนั้นหลายๆคนระหว่างทางก็จะหมดกำลังใจแล้วก็เลิกไปซะนะคะโค้ชมีวิธีเด็ดนะ สำหรับใครที่อยากผอมนะตอนนี้เป็นสาว plus size ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราแต่งตัวให้ดูสวยกันนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นสาว plus size แล้วเราแต่งให้ดูผอมอะค่ะเราจะมีกำลังใจจากการที่เราดูดูตัวเองโอ๊ยฉันผอมแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออฉันอยากจะไปออกกำลังกายแหละฉันเริ่มจะแบบนี่จะเน้นจริงจังละกำลังใจจะมาเวินัยจะมีนะคะ มันจะทำให้เราผอมได้จริงๆ วิธีการนี้ work มากๆ แล้วก็ลูกศิษย์โค้ชหลายๆคนใช้วิธีการนี้แล้วเป็นวิธีการที่จะบอกว่าลดแบบประเทืองชีวิตดีลันลา เก็บคำชมทุกวี่วันทั้งที่ยังยัง plus size อยู่แต่เขาก็มีกำลังใจเอ้ยอย่างนี้ฉันลดจริงจริงจังๆดีกว่านะคะงั้นวิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่ work อ่ะเดี๋ยววันนี้โค้ชจะมี มาสาธิตให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับวิธีการแต่งสำหรับสาว plus size เรามาดูกันเลยนะคะทุกขออนุญาตยื่นนิดนึงนะคะ อ่ะ ลุคแรกนะคะของคนที่เป็นสาว plus size เดี๋ยวก็ขยับนิดนึงนะ ไอ้อะ ถ้าดู ลุคจริงๆแล้วเนี่ยค่ะตัวนี้ดีกว่าเราเราเราไม่เอาชุดสีดำนะคะ หลายคนตกหลุมรักกับชุดสีดำเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องของ plus size แต่จริงๆสีดำไม่ใช่เป็นสีเดียวที่ แต่งได้ทำให้เราผอมลงนะมีอีกหลายสีมากที่ทำได้แล้วก็มีอีกหลายแบบนะคะ อย่างแรกเลยนะคะเวลาที่เราถ้าเรา plus size ก็จะแนะนำอย่างหนึ่งก่อนคือ เวลาที่เราแต่งอันนี้จะเป็นเดรสยาวนะคะเป็นเดรสยาวนะคะ วิธีการที่เราใส่ลักษณะของเดรสยาวแบบนี้ค่ะมันทำให้เราแลดูผอมลงนะคะแต่ถ้าใครมีต้นแขนอาจจะเลือกแบบเสื้อที่แขนยาวลงมาถึงแค่นี้ก็ได้นะคะแต่ชุดแบบนี้ทำไมทั้งถึงโค้ชถึงแนะนำนะคะเพราะว่ามันเป็นแนวพวกเราเห็นไหมมันจะเป็นแนวมันเป็นแนวสีแล้วมันมีลายตึงตึงตุ้งตึงติ้งแต่มันเป็นลายที่เป็นแนวยาวมันทำให้เกิด มุมสายตาในแนวดิ่งเป็นการหลอกสายตาทำให้เราแลดูเหมือน slim แค่นี้เองง่ายมากนะคะ เพราะว่าพอเราใส่ slim แล้วใส่แบบนี้ปึ้งปุ๊บรองเท้าก็อย่าไปใส่ส้นตึกล่ะนะคะใส่ส้นเข็มโอเคไหมนะคะมันจะได้ดู slim ยิ่งขึ้นไปอีกปลายหน้าให้แหลมอะไรอย่างนี้นะคะถ้าตัวนี้อยากจะหาอะไรมาเติมก็ เวลาเราจะ slim เนี่ยอย่ามาอย่ามาแบกกระเป๋าใบใหญ่นะจัดคลัชไปไม่เอาดีกว่าเอานี้เดี๋ยวจะขอไปเพราะว่ามีตัวนี้ที่เหมาะกว่านะคะ มันดำกับแดงใช่ไหมเราก็เอา ดำกับทองเข้ามามีมีดำด้วยสะท้อนกันอุ้ยสวยนะคะอันนี้ก็ได้แล้วก็รองเท้าสีทองที่เป็นส้นเข็มก็จะทำให้ชุดนี้ดูเจิดจรัสยิ่งนักนะคะถ้าจะเติมอีกอันนึงนะคะสร้อยนะคะหาสร้อยสีทองสักอันหนึ่งนะคะยาวๆฟรีซลงมาแล้วแบบนี้ก็ได้นี่คือลุคที่หนึ่งนะ ไปจัดกันดูนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะจะเป็นถ้าเกิดเป็นเดรสสั้นล่ะก็สามารถใช้คอนเซ็ปต์เดียวกันเลยนะคะนี่จะเป็นลายทั้งตัวเลยเป็นเป็นลายเสือนะคะแขนตัวนี้เป็นแขนที่แนะนำสำหรับคนที่เป็น plus size และมีต้นแขนคือมันจะยาวประมาณสักเลยข้อศอกมานิดนึงนะคะมันก็จะปิดช่วงต้นแขนมันจะเห็นช่วงเล็กตรงนี้พอดีฉะนั้นเนี่ยลักษณะของเสื้อชุดนี้จะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะ perfect สำหรับสาว plus size นะคะก็คือแขนปิดลงมานะคะถึงช่วงนี้นะคะแล้วมันเป็นการเล่นแนวที่เป็นแนวยาว ลายที่เป็นลายเดียวกันทั้งตัวก็ถือว่าเป็นแนวสีหนึ่งสีเหมือนกันมันจะเป็นลายแบบนี้เราจะดูว่ามันจะมีเห็นไหมคะตัวตาใหญ่ตัวนี้ค่ะมันจะเป็นเหมือนกับแนวเส้นดิ่งมันทำให้เกิด slim look ตรงนี้นี่ก็จะเป็นลุคที่เข้าท่าทีเดียวนะคะถ้าจะเติมนะคะ จริงๆโค้ชก็แนะนำพวกเราให้มาลองใช้คลัชกันนะ เพราะกระเป๋าแบบตัวใบใหญ่มันก็ดูอีกแบบหนึ่ง ก็เติมคลัชเล็กๆอันนี้ไปรองเท้าส้นเข็มก็จัดไปนะคะ อย่าได้ช้า นี่ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่ก็ใช้ได้ทีเดียวสำหรับ plus size นะคะ อ่ะมาอีกอันนึง อ่ะนี้นะคะโค้ชเคยพูดเรื่องของผ้าพลีทมาแล้วนะคะ ก็อยากจะเอามาขยายอีกทีหนึ่งผ้าพลีทอย่างที่โค้ชบอกว่ามันจะมีลักษณะของสมการหลายชั้นทั้งเฉียงทั้งตรงอะไรมาด้วยกันนะคะ มันยืดและขยาย ฉะนั้นในแง่ของการใส่ผ้าพลีทนะคะ แล้วก็ตัวนี้คอนเซ็ปต์เหมือนเหมือนกับชุดชุดเมื่อกี้เลย เป็นชุดยาวเห็นไหมคะ นะคะ มันก็จะเป็นแนวยาว แล้วก็ผ้าพลีทก็จะมีมิติของมัน นั่นก็จะเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งใส่แล้วดูผอมด้วย แล้วก็ดู elegant ด้วย นี่ก็จะเป็นอีก choice หนึ่ง ถ้าจะเติมชุดนี้ก็หาสร้อยที่สว่างหน่อย เพราะว่าชุดค่อนข้างมืดนะคะ อาจจะเป็น ตัวนี้เป็นมุกก็ได้นะคะ เป็นมุกยาวยาวๆลงมาสักเส้นหนึ่งนะคะ เยอะๆก็ได้ฟึ๊บฟึ๊บจึ๊กมาก็ได้นะคะ กระเป๋าวาวๆสีเงินอะไรเงี้ย ก็ดูเข้าท่าไม่น้อยทีเดียว อ่ะ ลุคต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบชิคๆนิดนึงนะ นี่จะเป็นลักษณะของตัวเสื้อที่เป็นเป็นเสื้อคลุมนะคะ ตัวนี้ต้องใส่ข้างในข้างบนนะคะ ข้างบนและข้างล่าง อาจจะกางเกงยีนที่เป็นเลกกิ้งข้างล่างก็ได้ มันจะมีฟรุ้งฟริ้งฟรุยฟราย มันเป็นตัวหลวมสบายๆ เป็นผ้าทิ้งแล้วก็เป็นแนวยาวนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เล่น และอย่างผ้าตัวนี้มันจะเป็น see through นะคะ ถ้าเราเห็นมันจะเป็น see through นะคะ เวลาที่เราใส่อะไรที่เป็นลักษณะของของตัว see through เนี่ยค่ะ มันจะดูเหมือนพลางนะคะ มันทำให้อะไรที่มีอยู่มันค่อยๆพลางลงไป แล้วก็มีลายมีดอกใหญ่ดอกเล็กเป็นสมการหลายชั้น ให้คนเวียนหัวเล่นก็เลยรู้สึกว่าเราผอมลง โอเคนะคะ มันซะอย่างนี้นะ โอเค ต่อไป สีที่เป็นสีโปรดของหลายๆคนนะคะ ก็คือสีดำนั่นเองนะคะ อ่ะ สีดำ ก็ลองดูนี่เป็นเดรสสั้นนะ สีดำตัวนี้เนี่ยจริงๆแบบตัวนี้เนี่ยนะคะสำหรับดีสำหรับคนที่มีหน้าอกนะ ก็จะช่วยเนี่ยระบายฟุ้งฟริ้งฟรุยไฟปิดปิดช่วงบนของหน้าอกซะก็นะ ก็จะทำให้ข้างบนแลดู soft ลงนะคะ ถ้าอยากจะเติม จ <clears throat> ริงๆตัวนี้อย่างที่โค้ชเคยบอกว่าถ้าอยากจะเติมนะ ก็หาดอกไม้สักอันหนึ่ง อ่า ดอกไม้มาหน่อย ดอกไม้ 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 สมมติต่างเป็นอีนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยพื้นที่ว่างนะคะ จัดไปลักษณะแบบนี้ก็ได้เนาะนะคะ แล้วก็รองเท้าอย่าลืมส้นเข็มโอเคนะคะ หรือจะเป็นคลัชนะ นะคะ ก็แอบหนีบกันไปอะไรอย่างนี้นะคะ เบาๆหรือจะเป็นลูกเล็กๆหน่อยก็ได้นะคะ เป็นคลัชลูกเล็กๆหน่อยก็ได้ตริสอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้น อ่า ผ่านชุดโปรดไป นี่จะมีอีกคอนเซปต์หนึ่งที่เขาอยากจะให้พวกเราได้ลองใช้ มันจะเป็นลักษณะของลุคที่เป็นครีเอทีฟด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้ เสื้อนะคะที่มันจะมีนี่จะเป็น creative look นะคะช่วงนี้จะเป็นของ Zara เนาะช่วงที่แล้วเขาจะออกมาก็คือเป็นเชิ้ตนะข้างหน้าสั้นข้างหลังยาวนะคะข้างหลังยาวแล้วก็จะเป็นแบบนี้เป็นจีบๆนะคะอันนี้โค้ชเติมด้วยสร้อยนะคะที่เป็นแนวยาวเหมือนกันยิ่งทำให้แลดูชะลูดใหญ่เลยนะคะเวลาใส่ก็ใส่กับกางเกงเลกกิ้งนะคะกางเกงเลกกิ้ง แนบๆสักตัวหนึ่งอาจจะเป็นสียีนเพราะว่านี้มันขาวใช่ไหมคะถ้าเกิดใส่ดำก็จะดู contrast เกินไปใส่เป็นสียีนก็ได้ค่ะเป็นเป็น blue jean ที่ออกเป็นฟ้าก็ได้ลักษณะแบบนั้นนะคะ ตัวนี้มันดีในมุมไหนนะคะหนึ่งมันเป็นแขนยาวก็ช่วยช่วยช่วยปิดต้นแขนนะคะอีกอันนึงคือเพราะมันยาวแล้วก็มันเป็นตัวยาวที่ช่วงสะโพกมันก็จะปิดช่วงปิดช่วงสะโพกมันทำให้แลดูเหมือนนะคะสะโพก ลดลงเล็กลงแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นแนว บะเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นสามเหลี่ยมนะคะมันก็ทำให้ยิ่งแลดูช่วยเราในมุมของการทำให้เกิด slim look นี่ก็จะเป็นอีกลุคนึงนะคะก็ลองลองไปที่ตอนนี้มันจะหมดแล้วนะ เอาเอาไอเดียไปก็แล้วกันเนาะนะคะ อ่ะอีกลุคนึงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นจริงๆเป็นเสื้อที่โค้ชใส่นาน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 ชอบแบบมันมันมันดียังไงนะคะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเราก็ไม่ชอบอะไรที่มันดูธรรมดานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเฉียงลงมาให้มันแบบสมการหลายชั้นเป็นแบบนี้นะคะเฉียงแล้วก็ใส่กางเกงที่เป็นเลกกิ้งนะคะกระดุมก็จะมีสมการหลายชั้นนะคะเข้ามาแถมข้างหลังก็จะเป็นแนวยาวนะคะตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำอย่างนี้ค่ะ พอดีไอ้ตัวด้ายตัวนั้นเขาทำมันหลุดไปละนะคะมันจะมีแบบนี้มันจะมีกระดุม มาอีกอันนึงแล้วเขาจะเอาสมการหลายชั้นมาแปะลักษณะแบบนี้เวลาเดินก็จะแบบเฮ้ยมันใส่เสื้อผิดปะวะจริงๆปรากฏไม่ใช่ค่ะมันเป็นลูกเล่นนะคะหรือใครไม่อยากก็เป็นแบบปล่อยแบบนี้ก็จะเป็นเฉียงๆไปก็ดู slim look ถ้ายังผอมไม่พอ นะคะจัดไปนะเอาผ้านะคะพันคอนะคะที่เป็นแนวยาว แล้วให้สีมัน contrast กันนะคะแล้วก็ทิ้งธรรมดาแบบนี้ค่ะทิ้งทิ้งทิ้งลงมาเลยเห็นไหมคะมันจะได้เกิดเออทำไมสูงอย่างนี้อะไรอย่างนี้ว่าไปผอมเพรียเรียวลุกว่าไปนะคะแล้วก็ถ้ากางเกงนะวิธีการถ้าเกิดเราเห็นแล้วเราจะใช้ผ้าผืนนี้ใช่ไหมดูในในลายของของผ้าตัวนี้นะคะเลือกมาสักสีหนึ่งนะคะที่เรารู้สึกเออแหมมันต้องชะตากับฉันซะจริงนะคะเอามาเป็นกางเกงแค่นั้นเองจบอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ chic look นะคะทำให้เราดูผอมลง อ่ะอีกอันหนึ่งสำหรับแฟนคลับสีดำ นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเดรสสีดำนะคะเป็นเดรสสีดำแขนยาวนะคะมีปลายหางปลาเล็กน้อยเป็นโรแมนติกนะจ๊ะนะคะนะคะ แล้วก็โค้ชเติม <coughs> ตัวนี้ก็เป็นของซาร่าเหมือนกันเนาะไม่ได้โปรโมทแบรนด์เขาทำไมเขาไม่ได้ค่อยสนใจจะมาร่วมอะไรกับโค้ชเท่าไหร่ <laughs> อ่ะ แอบนินทาเล็กน้อยอย่าไปบอกเขานะอันนี้จะเป็นผ้าที่เป็นแบบพันคอนะมันก็จะมีหลายสีโค้ชเลือกที่เป็น polka dot นะเป็นเป็น polka dot มานะคะ มีลายเล็กลายใหญ่ก็สุดแท้แต่แต่ว่าตัวนี้เอามาเพื่อให้สีดำมันไม่ plain เกินไปก็จะมีลักษณะของลายที่เป็นมิติแบบนี้แล้วก็ทิ้งยาวๆลงมาเพื่อให้ดูเหมือน slim นะคะ แบบนี้นะคะถ้าใครใช้ก็จะรู้สึกเออจะ ดูผอม อ่ะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อคลุมนะคะ วันนี้เอาใจสาว plus size กันสุดๆนะคะ นี่เป็นเสื้อคลุมนะ นี่เป็นของ Zara อีกแล้ว มันซื้อแบรนด์นี้เยอะมาก นี่จะเป็นลักษณะของ เห็นไหมผ้าเรียกอะไรอะมัน นะ เรียกนั่นอันนั้นอะเรียกเรียกเรียกไม่ค่อยถูกนะคะ ตัวนี้เป็นเป็นซิปเปิดนะ นี่ก็พักหนึ่งละนะ ก็จะเป็นซิปเปิดแบบนี้ก็ได้ หรือจะปิดขึ้นมานะคะ ให้มันเยอะแบบนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็มีความดีของมันก็คือ มันเป็นลายนะคะ เป็นลายลงมานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็แขนยาวปิดแขน ก็แขนประมาณประมาณห้าส่วนนะคะ ข้างในก็ใส่เป็นกางเกงยีน เป็นบลูยีนสีฟ้าก็น่าจะดีทีเดียว แล้วก็ข้างบนก็จะพลาง ฉะนั้นนะใครที่แบบมีช่วงบนใหญ่ มีหน้าอกนะคะ ตัวช่วงบนค่อนข้างหนา ก็ใส่ตัวนี้พลางไปก็ได้นะคะ เพราะมันมีลายนะคะ ก็จะดูจะดูพลางลง แล้วก็ใส่กางเกงเป็นเลกกิ้งเนาะนะคะ ตัวนี้ก็จะพอได้ทีเดียวนะ อ่ะ เทคนิคอันนึงสำหรับใครที่มีหน้าอกนะคะ แล้วก็ต้องการจะพลาง เขาจะบอกว่าเสื้อลักษณะแบบนี้นะ เขาเรียกว่าเป็นกิโมโนนะ กิโมโนคือเสื้อที่เป็นแขนต่อนะคะ ช่วงไหล่กับตัวนี้เห็นไหมคะ ผ้า ผ้ามันจะเป็น มัน มัน มันจะเป็นผ้าผืนเดียวกัน มันต่อกัน ฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่พวกนี้ค่ะ มันจะช่วยพรางช่วงหน้าอกทำให้แลดูเหมือนลดลงนะคะ แล้วแขนเขินก็ใช้ได้ เพราะว่ามันไม่ได้จบแค่ตรงต้นแขน มันก็ยาวยาวลงมาสักแค่นี้นะคะ นะคะ สีเสือก็ใช้ได้ทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่าใคร คือ คือลักษณะของแบบแล้วกันเนาะ แต่ว่าสีมันอาจจะอ่อนไปหน่อย มันอาจจะเป็นตัวขยายได้ แต่ในแง่ของแบบก็ว่าใช้ได้สำหรับคนที่มีหน้าอกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเสื้อแบบกิโมโนเนาะนะคะ อ่ะ อีกอันนึง นี่จะเป็นลักษณะของเป็น creative look นะคะ ที่เอาไว้เล่นได้ก็คือมันจะมี ปีกมาปิดเห็นไหมคะ ไม่เคยซื้อเสื้อปกติเลยเห็นไหมคะ ข้างหลังจะเห็นชัดกว่านี้นะ จะเป็นลักษณะแบบปีกมาปิดแบบนี้นะคะ มันก็จะคลุมไหล่ ถ้าค่ะ ถ้าถ้าเรามีต้นแขนใช่ไหม ก็จะคลุมไหล่ แล้วก็จะปิดช่วงนี้ นะคะ ก็จะมาเป็นสวิงสวาย แล้วกางเกงก็เป็นสีเข้มหน่อยก็ได้ เป็นเป็น skinny เป็นแบบพวกเลกกิ้งอะไรอย่างนี้ว่าไปนะ อ่ะ สุดท้ายนะคะ ลุคทำงานนะคะ ที่แบบว่าอันนี้ไปเติมเสื้ออะไรก็อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ นี่จะเป็นลุคของกระโปรงนะคะ ที่เป็นกระโปรงพลีทด้านหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น elegant ด้วย แล้วก็อย่างพวกนี้ค่ะ พวกเราเห็นไหมมันจะมี flip นะ มันจะมี flip เปิดอะไรพวกนี้ค่ะ แบบอย่างพวกนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้ หลายคนบอกว่า โอ๊ย ถ้าเกิดมีตรงนี้เราเน้นไม่ใช่ค่ะ มันจะเป็นตัวที่ปิด บาง บางช่วงนี้มันจะมีเป็นแบบว่าระบาย ฟุ้งฟิ้งเข้ามายาวๆ ก็ดีเหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นตัวที่ปิด เป็น เป็น เป็นตัวพรางช่วงหน้าท้องนะคะ แล้วก็พรางด้วยพลีท เพราะพลีทมันจะดูเบานะคะ โอเค กระหน่ำไปนะคะสำหรับสาว plus size ทั้งหลายก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่หลายๆคนโปรดปรานนะคะ หลายคนชอบส่องอย่างเงียบงันสำหรับคลิปวิดีโอของโค้ชวีนานะช่วยเขียนมาหน่อยได้ไหมอยากรู้จังเลยอ่ะแบบดูแล้วชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครใครชอบก็ช่วยเขียนมาหน่อยนะบอกว่าดูแล้วจ้าดีจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือจะมีให้โค้ชช่วยทำเรื่องอื่นเพราะว่าจริงๆสารพัดเรื่องมีหลายเรื่องมากที่ที่อยากทำบางทีนึกไม่ออกนะนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ติดตามกันได้นะคะโค้ชมี ในช่องทางอยู่หลายช่องทางหลักๆที่โค้ชจะใช้ก็จะเป็น Facebook Fanpage นะคะ Weena Image Coach นะคะก็ไปกดไลค์กันได้ตอนนี้ก็มี สองหมื่น คนแล้วนะคะก็หวังว่าจะขึ้นเป็นแสนเลยจะได้มีประชากรที่เราชอบด้วยเรื่องคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันนะคะ อีกอันนึงเป็น ไลน์ ไลน์ แอดนะคะก็ Weena Image Coach ก็เข้าไปกดลิงก์ที่นั่นนะคะแล้วก็นั้นจะเป็นแหล่งที่โค้ชจะโพสต์ในทุกๆโพสต์ลงไปก็จะเป็นสอง สองช่องทางหลักนะคะก็จะมี ไอ จี ด้วยเหมือนกัน ไอ จี ก็โค้ชก็โพสต์รูปอะไรต่อต่ออะไรลงไปเหมือนกันแต่ด้วยความที่ ไอ จี รูปอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะก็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 เป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่ใช้นะคะ LinkedIn LinkedIn ก็จะมีรู้สึกใช้เป็น Image Coach นะคะก็พิมพ์โค้ชวีนาละกันมาขึ้นมาก็โอเคนะคะแล้วก็ช่องทางนี้ก็คือ YouTube ที่จะเป็นช่องทางใหม่ที่เราจะสื่อสารกันนะคะก็ Weena Image Coach ใครที่ชื่นชอบนะคะก็ช่วยแชร์แล้วก็มีอะไรก็เขียนมาเป็นกำลังใจกันนิดหน่อยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย